สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้จะพามาชม ตู้ PS จิ๋วนะครับ อันนี้ ผมลองแล้วครับดอกนี้เสียงมันมีเสียงแหลมออกมาอยู่ แต่ว่าตัวนี้ผมจะทำเป็นเสียงแหลมหลอกนะครับ นี่จะไม่ใส่เสียงแหลมนะครับ จะทำหลอก แหลมๆเข้าไป อันนี้นะครับ ดอก2นิ้วสวยๆนะครับ ใครสนใจก็ทักมาหาได้นะครับ อันนี้เป็นแบบ ส่วนพวกนี้นะครับ เป็นแบบมันนะครับ เพราะว่าผมทำหลายตู้นะครับ มันก็ต้องทำแบบขึ้นมา ตัดผมก็ใช้คัตเตอร์ตัดนะครับ อันนี้มีดคัตเตอร์ นี่ครับ มันเป็นแบบนะครับ แบบที่ผมทำขึ้นมา เพราะว่าเราทำหลายใบ มันต้องมีแบบ มันจะได้เหมือนกันทุกตู้นะครับ นี่ครับ ไม้ที่ผมตัดไปแล้ว ดูครับ ความเรียบนะครับ อันนี้เรายังไม่ ถูกระดาษทรายนะครับ ตอนเราประกอบเราก็ถูกระดาษทราย นี่ครับ ไม้ที่ตัดด้วยคัตเตอร์นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น ฝาข้างมันนะครับ อันนี้ก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัด ทำ12ใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น24แผ่นนะครับ ไม้ตัวนี้ นี่ อันนี้เป็นด้านข้างมันนะครับ เหลือพวกนี้ครับที่ผมยังไม่ตัด อันนี้ก็จะเป็นแบบประกอบนะครับ เราทำหลายตู้นะครับก็เลยต้องทำแบบขึ้นมา ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็มุมข้างเอาไว้ตัด มันจะเท่ากันทุกตู้เลยนะครับ ส่วนใครอยากดูอยากเห็นก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัพลงเรื่อยๆ นี่ครับแบบมัน อันนี้เป็นใบแรกนะครับ ที่ทำขึ้นมาก่อน เพื่อหาว่าจะทำยังไง ด้านหน้านะครับ ดอก2นิ้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ มาพาชม